สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าสิบ Pvcgas นะครับนะผู้เป็นสมาชิกครับหยุดไปหนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะว่าติดงานนะครับผู้เป็นสมาชิกครับช่วงนี้งานผมเยอะนะครับผู้เป็นสมาชิกต้องขออภัยกับผู้เป็นสมาชิกด้วยที่ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลยนะครับเพราะไม่มีเวลาจริงๆนะครับผู้เป็นสมาชิกครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ Shorts กันลืมนะครับสั้นๆนะครับผู้เป็นสมาชิกครับเพื่อนๆสมาชิกเคยประสบปัญหานะครับเวลาไป test Pvcgas นะครับพอไปเล่นแล้วนะครับ ปลายลำกล้องพอเราเล่นไปครับพอเหนียวนะครับนะ ก็พอลูกพุ่งออกไปปุ๊บครับปลายลำกล้องมันจะสะบัดนะครับเพื่อนๆครับปลายลำกล้องมันจะสะบัดแล้วทีนี้กลุ่มลูกนะครับนะก็จะเข้าเป้าบ้างไม่เข้าเป้าบ้างนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ผมมีนะครับวิธีแก้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับท่ออลูมิเนียมแบบหนาที่ที่ส่วนมากสมาชิกที่ใช้กันประมาณห้ามิลนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแบบนั้นมันจะ ไม่เกิดการสะบัดเพราะว่าลำกล้องมันจะแข็งแรงนะครับเพื่อนๆครับแต่มันจะเกิดปัญหากับตัวที่เราใช้นะครับนะท่อสี่หุนนะครับจะใช้ ครอบนอกครับจะใช้ท่อเป็น แปดมิลลำแปดมิลสิบมิลสิบสองมิลหรือว่าสิบหกมิลครับที่มีความยาวยาวเกินไปแปดสิบเซนนะครับเวลาเราไป test นะครับปลายลำกล้องมันจะสะบัดเวลาลูกพุ่งออกไปนะครับทำให้กลุ่มลูกของเรามันไม่เข้าเป้าหรือไม่แม่นนะครับถ้าความยาวมันเกินแปดสิบเซนนะครับเพื่อนๆครับเราต้องใช้ครอบตัวหน้านะครับก็คล้ายๆที่ผมเคยทำให้ดูหลังแล้วนะครับจะเป็นเหมือนกับ silencer ครอบข้างหน้านะครับถ้าเราใช้ครอบข้างใน สี่หุ่นแล้วนะครับเพื่อนๆครับเราก็ต้องใช้ท่อหกหุ่นมาครอบนะครับเพื่อนๆครับครอบปลายข้างหน้านะครับครอบปลายข้างหน้านะครับที่มันโผล่จากตัวล็อกข้างหน้าจากตัวตรงกับตัววาล์วออโต้หรือว่าบอลวาล์วนะครับถ้าเราไม่ครอบนะครับอีกสองชั้นนะครับมันจะสะบัดนะครับกลุ่มลูกมันจะไม่แม่นนะครับเพื่อนๆครับผมจะใช้ท่อหกหุ่นนะครับมาผ่าครึ่งหนึ่งก่อนนะครับมาเสียบนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อหกหุ่นมาเสียบเลยครับมันจะเสียบท่อสี่หุ่นไม่เข้านะครับผมจะผ่า ผ่าข้างเดียวนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปครับหลังจากนั้นผมก็จะใช้ท่อหนึ่งนิ้วนะครับมาสวมหกหุ่นอีกทีนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงครับเวลาเราไปเล่นนะครับมันเวลาเรา ลูกมันพุ่งออกไปปุ๊บปลายมันจะบังคับปลาย ให้มันไม่สะบัดนะครับทำให้กลุ่มลูกที่มันออกไปจากเรา เรา ลำนะครับมันจะ นิ่งนะครับแล้วก็หวังผลได้ดีกว่านะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเอามาฝากคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆครับก็วิธีแก้ปลายลำกล้องนะครับอย่าให้มันสะบัดเวลาเราไปเล่นนะครับกลุ่มลูกมันจะดีนะครับ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆสมาชิกด้วยหลายๆท่านที่อาจจะลืมนะครับวันนี้คลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสก็จะทำมาคลิปผมจะทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูอีกครับคลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์นะครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับก็เดี๋ยวจะมีรางวัลแจกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเกิดมาที่ติดตามช่องของผมบาโจเก้าศูนย์ Pvcgas นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ